อะไรคะ เฮ้ยปีเตอร์เราเอา certificate คืนนี้ป่าวะ
วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้เติบโครงการ Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ ภายใต้แนวสี่ภูมิภาค ได้แก่ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเราได้ต่อกันที่ภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา และภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่การทำเวิร์กช็อปและการ coaching เชิงลึกโดยผู้เชี่ยวชาญ ทั้งแผน สองพันสามสิบ ของเรามากยิ่งขึ้น ดิฉันค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน
พลิกโฉมการท่องเที่ยวไทย ให้การเดินทางกลายเป็นพลังบวก
ยั่งยืนระดับสากลภายในปี สองพันสามสิบ นี้ค่ะ ซึ่งลำดับแรกที่สู่มาตรฐานโลกค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแก้วตาม่วงร่วมงาน การอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการโรดโชว์สี่ภาค และบรรยายใน
ที่เราทำ Thailand Good Travel Standard ที่ทุกท่านกำลัง engage กับเรา ไม่ใช่ขอเสียงตบมือดังๆให้ผู้ประกอบการที่ลงทีมเดียวกันกับโค้ชด้วยนะคะนะคะสำหรับทีมไหนที่แบบอยู่กับทีมคณะทำงานแผนของเรานะคะ เราก็เพิ่งทำแผนสิบนะแผนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการที่เราจะบีบในการที่จะทำโมเดลเรื่องของการทำแหล่งแหล่งท่องเที่ยวที่ปราศจากนะคะเดี๋ยวแก้วอธิบายเพิ่มเติม ในส่วนสำคัญคือ Thailand Good Travel Standard ท่านไม่ได้ตกเทรนด์ไปไหนเลยนะ ถ้าท่านกำลังพยายามอยู่ใน loop ของเราเนี่ย supply chain ของเขานะคะในการที่เราจะ provide เอ่อเอ่อบริการมีโอกาสได้รับตลาดต่างประเทศด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าประเทศอยากแบบไฮไลท์นะคะ เราก็มีเวทีในการที่จะทำงานร่วมกันจริงๆเราเริ่มมาเกือบสองปีสำหรับ proposal ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานละ <laughs> เรานิดเรานิด จำขึ้นใจปีเตอร์บอกการเป็นโค้ชที่รัก การเป็นโค้ชต้องมีอะไรคะไปให้ฟังคร่าวๆนิดนึงว่าเฮ้เรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเกี่ยววันนี้ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันและพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ เราจะเห็น
กันที่ภาคอีสาน จังหวัดนครราชสีมา และภาคเหนือจังหวัดการทำเวิร์กช็อปและการ coaching เชิงลึกโดยผู้เชี่ยวชาญ ทั้งหมด Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ ของเรามากยิ่งขึ้น ดิฉันค่ะยั่งยืนระดับสากลภายในปี สองพันสามสิบ นี้ค่ะ ซึ่งลำดับแรกนี้